ทดสอบเปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะมีคนระลึกชาติได้มากหรือเกิดแล้วก็หลงคิดติดเรียกว่าหลงหลงติดซะด้วยาการระลึกชาติได้ทางทางธรรมะ สายสัญญาที่เดิมเดิมตามสติสมาธิของเราไปเนี่ยมีจริงเ้าเรียกว่าปุพานีนว่าดุปุเพนีวาสารสติญาณตารลึกชาติผลลังได้ใกล้กับพระสารมัยายานอย่างท่านพ่ออุบาจายเราใกล้กับลึกชาติได้ บอกไว้ได้หบทมาที่นี่มาตั้งต่อไปจะเป็นยังไงต้องคนเก่าๆที่ใกล้ชิดที่นี่ก็ท่านพูดไว้ตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วก็มาเป็นอย่างนี้อย่างนี้งี้เรื่อยไปตลอดจนถนนรถขนทางถนนรถยนต์จะผ่านเข้ามาท่านพูดไว้หมดอ่ะพูดลงหน้าเวลาท่านเห็นอนาคตว่าที่นี่จะต้องเป็นอยังไงยังไงยังนงยังไนไปตลอดจนรางทางทั้งหลายเนี่ยเรามาพูดสุงมมาพิจาริบัติท่านลายไปด้วย บารมีโปรตสตัถึงขีถึงกาวที่เปิดสถานที่นี้ขึ้นมาก็จะนำห่ากหลายกันมาสู่ที่นี้และประพฤติปฏิบัติโดยการตั้งสัจจะหรือประพฤติปฏิบัติตาวนที่ฉันให้โอวาทแนะนํากันไว้ต่อกันมาที่ฉันนี้เป็นเครื่องรับรองอย่างแน่นอนยิ่งกว่านั้นท่านทีเคยมาอยู่ที่นี่เกิดที่ที่นั่นในชาตินั้นชื่อว่าอย่างนั้นนามสกุลว่าอย่างนั้น หลีกเล่นมาอยู่ที่นี่หลีกออกจากตระกูลมาอยู่ที่นี่ตายอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้เผาเลยอะไรชี้ขึ้นมาว่าขึ้นมา,ามทำศพทำเมกันแท้ก็ได้กุศลต่ออะไรแต่ไรเป็นจริงทั้งนั้นทีนี้ว่าที่เขียนบอกว่าเดี๋ยวนี้มีคนระลึกชาติได้มันจะไม่ใช่ระลึกอย่างนั้นมันจะไม่ใช่ระลึกเหมือนกันถ้าจะระลึกอย่างนั้นแ,แลว้วเราก็เป็นผู้ มีกว้างกวางจะต้องเป็นผู้ที่มีสำนักสั่งสอนอบรมคนตั้งอยู่ในการพิสิิบัติโดยประโยชน์อย่างยิ่งเอาศีลเอาธรรมให้กับคนปฏิบัติก็อย่างเนื้อๆนี่เดียวไม่โปรยให้ซึ่งประโยชน์อื่นๆอย่างเราที่เนี่พอเริ่มสร้างบุรณะประชาตั้งอีกตั้งมักแปดซึ่งมันเป็นวิสัยของพระอริยบุคคลดำเนินในมักแปในที่ของเรานี่ แล้วะูทุชนหือคนที่ไม่มีสิลมี่ทำมระจาใจยังไม่เข้าถึงมัดแปดเราเนี่เข้าถึงมัดแปดจึงตั้งฐาน,านดนความแปดของการบุรีพระทาแต่ว่าเข้าสู่ภูมิใกดน,นั้นหรือมุ่งเข้าไปสู่ภูมิบางคนยังเป็นมัดอยู่แต่ว่ายังดำเนินอยู่